มาเบิ่งข้าวงามพี่น้องเฮา น้อง เอฟ ซี ไลน์บอนจากเบิ่งเฮาเบิ่ง ทั่วไทยเฮาเบิ่งแบบ ภาพรวมกันแล้วกันเนาะ อ๋อเนี่ยงามแฮงพี่น้องเขาปีนี้เขา ทัศโนสิบหก จวด โอ้เบิ่งโค้งมัน โค้งมันยาวแห้งเนาะ ประมาณอยู่สาวเส้น งามแห้งเขาโอ้ ไม้มันเสมอจุดเลยโลดนี่ สิรีวิวแบบซ่าๆให้เบิ่ง เพื่อจะได้แนวกับภาคคอมเมนต์เข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ เออเขา เธอเข้าทื่อเนาะปีนี้ ถือว่านาถือกับนาดินทรายเนาะ นาเพลนาดินทรายแล้วแม่น โอ้ เมืองโฮงก็ฮู้เนาะความงาม โฮงมันยาวแห้งเนาะโอ้ เออถ้าให้เบิ่งแบบ เห็นๆเลยโลด เสมอจุดเลยโลด ไม่มีตัวสูงตัวต่ำเนาะ นี่เออเขางามนี่เนาะ เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในคันเพิ่มมักอะ